คุณบุญทันเหรอ
อืมคุณบุญเลื่อน
เออไม่ใช่คุณอันนี้คุณบัว
บุญล้นอะไรนะ บุญล้นนะ ไม่เป็นอะไรนะทองล้น
ไม่ใช่ค่ะ
เมื่อตะกี้นะขึ้นไปอีก
อ๋อ
อ่านถึงอันทองล้นนะ
สวัสดีค่ะ พ่อครูป้าเปียก คุณก้อย คุณอรวรรณคุณไหนเนาะ คุณลุง อย่าไปไกลเดี๋ยวเผื่อดิฉันขอความช่วยเหลือ เพราะว่ามันมีกระเป๋า ป้าเรียกมันว่า <coughs> ขออภัยค่ะ ป้าเรียกมันว่ากระเป๋ายูทูบเบอร์ <laughs> เพราะว่ามีอุปกรณ์มีอะไรในนั้นที่คุณลุงพายอยู่จะหนักๆ ถ้าป้าก็เดินไปถ่ายรูปภาพนิ่งเมื่อสักครู่นี้ว้าวมันว้าวมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวป้าจะไปนั่งอ่านคอมเมนต์ที่หลังพี่น้อง <laughs> หนาวเปล่าวิวสวยมากค่ะใช่ค่ะเมื่อคืนนี้หนาวค่ะแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะแต่ป้าก็ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เด้อ <chuckles> ก็มียูทูบเบอร์ไลฟ์อยู่หลายๆที่นะคะก็ ป้าเปียกพาเดินคุณลุงเมื่อสักครู่นี้คุณลุงอาจจะพาเดินเลาะบ้างแล้วแต่ว่าป้าอยากจะเดินเก็บภาพอีกไปด้านหน้าไปทางนู้นนะคะ นี่ มีคนสวยนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
<chuckles>
นี
ลงคลิป่ค่ะ
นะคะลงคลิปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าเอากล้องนี้สวัสดีใหม่เลย
สวัสดีค่ะ
จ้าแอดแอนนะคะแอนแฟมิลี่นะคะทุกท่าน
ค่ะ <chuckles>
พอดีว่า ไม่รู้คุณลุงเดินมาแล้วล่ะแต่ป้าก็อยากเดินเลาะอีก ป้าอยากจะเดินชมไปเอาออกไปทางไหนเนาะอันนี้ เดี๋ยวนะ ออกไปทางนี้นะคะ ตรงนี้เป็น หน้าห้องน้ำนะที่ป้าเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ ต้องมีขั้นบันไดด้วย ป้าจะพามา ไม่รู้คุณลุงเดินเลาะไปถึงหรือยัง มันสวยมากเลยดอกไม้นะคะ อยู่ตรงนั้นก็สวยนะคะ สวยทุกตรง <chuckles> สำหรับป้าเปียกป้าว่ามันสวยทุกตรงเลย FC นี่ เหมือนจะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวลอดซุ้มเลยเด้อนี่เดี๋ยวเราลอดก่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ แต่ไม่รู้คุณลุงเอา ซูมหรือเปล่าทำไมมันเห็นใกล้ๆโอเค นี่นะคะ เราเดินลอดซุ้มก่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ขนาดกระถางเดียวนะป้าซื้อมามันยังอลังการประดับอยู่ที่สวนของเรา แต่นี่ไม่ใช่สวนของเราแต่เป็นสวนลุงพลป้าแตน <chuckles> สวนของป้าแตนแน่ๆเลยนะคะ ลุงพลนะคะ จำลุงพลไม่ได้สักทีสักครั้ง <laughs> ตอนนี้จำได้แล้วขอถ่ายแบบเต็มๆเลยพี่น้อง <laughs> ยังไม่ใส่หมวกลุงพลแน่ๆ <laughs> เมื่อคืนนี้ลุงพลใส่หมวกไปนั่งอยู่ด้วยตั้งนานป้ายังจำไม่ได้จนลุกไป <laughs> ตายแล้ว นี่นะคะ ถ่ายลุงพลเต็มๆเลยเด้อจ้าเด้อ
ฮะ เอามาที่ครัวก็ได้พ่อเนี่ย
คุณลุงไออันนี้มันถ่ายยังไง
เอามาให้แม่ครัวเด้อ
ใช่นะ
ไม่รู้มันถ่ายภาพนิ่งไม่ได้ใช่ไหม
มี
ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อวาน ลุงคุยกับใครนะเมื่อคืนนี่
อันนี้คือ
จากใครบ้าง YouTube อ่ะ
พอดีว่าลุงพลกำลังจะไปทำงานป้าก็เลย
เอาให้เขาเอามาไว้นี่ก็ได้
เห็นลุงแต่ไปก่อนนะ
ครับ ผมไปเกลี่ยดินก่อน
<laughs> คือลุงพล
กลับได้ป่ะ
คุยงานอยู่นะคะ นี่เลยเอามีน้องเล็ก มีน้องเล็กเดินชม มีน้องเล็กเดินชมด้วย ลุงพลก็ยังเป็นคนขยันคือเก่านะคะ ตื่นแต่เช้ามาก็จับงานลุยงานเลย นี่นะคะหลบหลบหลบรถ ลุงพลตัวเป็นๆนะคะเนี่ย FC <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ทำงานเลย ป้าไป เดี๋ยวป้าไปดูทางโน้น ลุงพลกำลังเกรดดินนะคะ นี่นะคะคุณลุง ถ่ายคลิปให้หน่อยอะ ถ่ายคลิปหน่อย